คุณเคยคิดไหมว่า ทำไมบางคนที่มีความสามารถเท่ากัน แต่กลับประสบความสำเร็จแตกต่างกัน อะไรคือสิ่งที่ทำให้บางคนเอาชนะอุปสรรค และก้าวไปถึงจุดสูงสุด ในขณะที่บางคนยังคงติดอยู่ที่เดิมๆ ถ้าคุณติดตามทั้งสามตอนที่ผ่านมา คุณคงเริ่มเข้าใจแล้วว่า กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก และวิธีที่เราส่งคลื่นพลังงานออกไปสู่จักรวาล ในตอนที่หนึ่ง เราได้เรียนรู้ว่า ทุกสิ่งที่เราคิดและรู้สึก จะส่งผลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิต ตอนที่สอง เราเจาะลึกลงไปถึง การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และการฝึกการใช้จินตนาการสร้างความสำเร็จ เพื่อให้สมองของเราปรับตัวเข้ากับเป้าหมายนั้น และตอนที่สาม เราได้พิสูจน์แล้วว่า จิตใต้สำนึกของเราไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราจินตนาการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งหมายความว่า เมื่อเราสร้างภาพในหัวของเราซ้ำๆ จิตใจของเราจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นจริง แต่คุณรู้ไหม นอกจากความคิดและภาพในหัวของเราแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นคือคำพูดของเรา ทุกวันที่คุณพูดกับตัวเอง ทุกประโยคที่คุณคิดในหัว กำลังกำหนดชีวิตของคุณโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว ถ้าคุณบอกตัวเองว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือฉันไม่มีทางทำได้ สมองของคุณจะเชื่อแบบนั้น และจักรวาลจะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมา กลับกัน ถ้าคุณพูดว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันมีความสามารถ ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นี่คือพลังของ Affirmation หรือคำยืนยันเชิงบวกที่จะช่วยคุณรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณพูดอะไรกับตัวเองซ้ำๆ คำพูดเหล่านั้นส่งผลต่อความคิดและความรู้สึกของคุณอย่างไร บางครั้ง แค่คำพูดเดียว ก็สามารถทำให้เรารู้สึกมีพลังและมุ่งมั่น หรือในทางกลับกัน มันอาจทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ และหมดกำลังใจได้ในพริบตา สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่แค่เรื่องของทัศนคติเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองโดยตรง ผ่านกลไกของระบบกระตุ้นการรับรู้ หรือ Reticular Activating System หรือ อาร์ เอส สมองของเราต้องรับข้อมูลจำนวนมหาศาลในแต่ละวัน ทั้งเสียง ข่าวสาร สภาพแวดล้อม และความคิดของเราเอง แต่ อาร์ เอส จะทำหน้าที่เป็นตัวกรองข้อมูล เพื่อเลือกสิ่งที่ตรงกับความเชื่อ ความคิด และคำพูดของเรา ถ้าคุณเคยซื้อรองเท้ารุ่นใหม่ แล้วจู่ๆก็สังเกตเห็นว่ามีคนใส่รองเท้ารุ่นเดียวกันเต็มไปหมด หรือถ้าคุณกำลังสนใจรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง คุณก็จะเริ่มเห็นรถยี่ห้อนั้นวิ่งอยู่บนถนนบ่อยขึ้นทั้งที่ก่อนหน้านี้แทบไม่เคยสังเกตเลย นี่คือตัวอย่างของการทำงานของ อาร์ เอส มันไม่สามารถตัดสินได้ว่าสิ่งที่คุณเชื่อเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มันแค่โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณพูดและคิดซ้ำๆ แล้วหาหลักฐานมายืนยันให้คุณเห็น ถ้าคุณพูดกับตัวเองตลอดว่า ฉันทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย สมองของคุณจะเริ่มสังเกต และดึงแต่เหตุการณ์ที่คุณล้มเหลวมายืนยันกับคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง และยิ่งเชื่อว่าฉันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าคุณพูดว่า ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนาขึ้นทุกวัน สมองของคุณจะเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆให้คุณ และคุณจะเริ่มสังเกตเห็นทางออกที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือเหตุผลที่คนที่มีทัศนคติเชิงบวก และพูดสิ่งดีๆกับตัวเองเสมอ มักจะพบโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จในชีวิต ในขณะที่คนที่พูดสิ่งลบๆเกี่ยวกับตัวเอง จะพบว่าชีวิตมีแต่ปัญหาและอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุด คำพูดของคุณไม่ได้ส่งผลแค่กับสมองของคุณเอง แต่มันยังส่งพลังงานออกไปสู่จักรวาล และดึงดูดสถานการณ์ที่ตรงกับคำพูดเหล่านั้นกลับเข้ามาหาคุณ คุณพูดอะไรกับตัวเองทุกวัน คำพูดของคุณกำลังสร้างชีวิต หรือกำลังทำลายชีวิตของคุณอยู่กันแน่ แล้วทำไมคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราได้ขนาดนี้ มันเป็นแค่ความเชื่อ หรือมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง คำตอบก็คือ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเองมีผลต่อสมองและพฤติกรรมของเราจริงๆ และเรื่องนี้ได้รับการศึกษาในทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว อย่างแรกเลย มาดูกันว่า สมองของเราแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับจินตนาการได้อย่างไร งานวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่า เมื่อเราคิดหรือจินตนาการถึงบางสิ่ง สมองของเราจะสร้างวงจรประสาทหรือ neural pathways ใหม่ขึ้นมา และกระตุ้นการหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และแรงจูงใจ เช่นโดปามีนซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และเซโรโทนินที่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น นี่คือเหตุผลที่ ถ้าเราพูดกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวกซ้ำๆ สมองของเราจะปรับตัวให้เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง และมันจะส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจของเรา ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา นักประสาทวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใต้สำนึกอธิบายว่า เมื่อเราพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเองซ้ำๆ เรากำลังเขียนโปรแกรมใหม่ให้สมองของเรา โดยการสร้างเครือข่ายเส้นประสาทใหม่ที่เชื่อมโยงกับความคิดเชิงบวก และทำให้มันกลายเป็นความเชื่อพื้นฐานของเรา อีกหนึ่งหลักฐานที่น่าสนใจ คือการทำงานของ อาร์ เอ เอส หรือระบบกรองข้อมูลของสมองที่เราได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ที่ทำหน้าที่เลือกรับข้อมูลที่ตรงกับความเชื่อของเรา ถ้าคุณพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนมั่นใจและประสบความสำเร็จ สมองของคุณจะเริ่มมองหาหลักฐานที่สนับสนุนข้อความนี้ เช่นสังเกตโอกาสที่คุณเคยมองข้าม หรือให้ความสำคัญกับประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น พูดง่ายๆคือ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเองไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันเป็นการตั้งโปรแกรมให้สมองของคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อดึงดูดโอกาสและความสำเร็จที่คุณต้องการ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณได้พูดข้อความเชิงบวกอะไรกับตัวเองแล้วหรือยัง คุณอาจเคยได้ยินว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนใช้พลังของคำพูดเชิงบวก เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา แล้วมันได้ผลจริงหรือ ลองมาดูตัวอย่างของบุคคลที่ใช้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเอง และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก หากคุณเคยได้ยินเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโด คุณจะรู้ว่าเขาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย หรือมีเส้นสายในวงการฟุตบอล แต่เขามีบางสิ่งที่แตกต่าง นั่นคือความเชื่อมั่นในตัวเอง ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เขามักจะพูดว่า ฉันจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก และเขาย้ำเตือนสิ่งนี้กับตัวเองเสมอ เขาใช้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเอง เพื่อสร้างความมั่นใจ ผลักดันตัวเองซ้อมหนักกว่าคนอื่น และสุดท้ายก็กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ตำนานนักมวยมูฮัมหมัดอาลี ไม่ได้เป็นแค่แชมป์มวยสากล แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความมั่นใจและพลังใจ เขามักจะพูดซ้ำๆกับตัวเองว่า ฉันคือนักชกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ในช่วงแรกจะไม่มีใครเชื่อ แต่เขายืนยันคำพูดนั้นทุกวัน จนกระทั่งกลายเป็นความจริง Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกของเขา ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่เป็นเครื่องมือที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง จนเอาชนะคู่แข่งและก้าวขึ้นสู่การเป็นตำนานของวงการมวยโลก หรือนักกีฬาระดับตำนาน ไมเคิล จอร์แดน หนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เคยพูดว่า ฉันไม่เคยปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางฉัน นี่ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือการพูดข้อความเชิงบวกที่เขาย้ำกับตัวเองตลอดเวลา เขาใช้มันเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ ทำให้เขากล้าที่จะเสี่ยง และผลักดันตัวเองให้เหนือขีดจำกัด นี่คือเหตุผลที่เขาสามารถเอาชนะทุกอุปสรรค และกลายเป็นตำนานในวงการบาสเกตบอล เห็นไหมว่า Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวก ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ แต่มันคือเครื่องมือที่ผู้คนระดับโลกใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วคุณล่ะ พร้อมจะใช้มันเพื่อสร้างอนาคตในแบบที่คุณต้องการหรือยัง?
แค่การพูด Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในทันที สิ่งสำคัญคือการใช้มันอย่างถูกต้อง และสม่ำเสมอ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความคิดและพฤติกรรมของคุณ ต่อไปนี้เราจะอธิบายถึงสามหลักการสำคัญที่ทำให้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวก มีพลังและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง หนึ่ง ใช้คำพูดในเชิงบวกและเป็นปัจจุบัน สมองของมนุษย์มีลักษณะเฉพาะ ที่ไม่สามารถแยกแยะคำว่าไม่หรือห้ามได้อย่างชัดเจน หากคุณพูดว่าฉันไม่อยากล้มเหลว สมองจะเน้นไปที่คำว่าล้มเหลวแทน ทำให้เกิดความกังวลและความกลัวโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น การใช้ Affirmation ที่มีประสิทธิภาพ ต้องอยู่ในเชิงบวกและเป็นปัจจุบัน เช่น แทนที่จะพูดว่าฉันไม่อยากจน ให้เปลี่ยนเป็นฉันมีความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต การพูดในลักษณะนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณปรับทัศนคติ และการกระทำให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง และความสำเร็จที่คุณต้องการ สอง ใส่อารมณ์และความรู้สึกเข้าไปในคำพูดของคุณ คำพูดที่ไร้อารมณ์และความรู้สึก จะไม่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึก หากคุณเพียงแค่ท่องจำโดยไม่มีอารมณ์ร่วม ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ชัดเจน การใช้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมาพร้อมกับความรู้สึกที่แท้จริง คุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูด และรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นความจริงแล้วในขณะนั้น หากคุณต้องการสร้างความมั่นใจในตัวเอง ลองพูดข้อความเชิงบวกขณะมองกระจก และรักษาสายตากับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เช่น ฉันเป็นคนที่มั่นใจและเปี่ยมไปด้วยพลัง การใช้ภาษากาย ให้สอดคล้องกับคำพูด เช่นการยืนตัวตรงและยิ้มให้ตัวเอง จะช่วยส่งเสริมให้สมองของคุณยอมรับข้อความนั้นได้ง่ายขึ้น สาม ทำซ้ำทุกวันจนกลายเป็นนิสัย Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวก จะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การพูดเพียงวันสองวันแล้วหยุดไป จะไม่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของคุณได้อย่างแท้จริง คุณต้องทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดข้อความเชิงบวกกับตัวเอง คือช่วงเช้าหลังจากตื่นนอน และช่วงเวลาก่อนนอน เนื่องจากเป็นช่วงที่จิตใจของคุณเปิดรับข้อความจากจิตใต้สำนึกได้ดีที่สุด นอกจากนี้ คุณสามารถเขียนข้อความเชิงบวกลงในสมุดทุกวัน เพื่อช่วยให้ข้อความเหล่านี้ฝังแน่นลงไปในจิตใจของคุณ การเขียนเป็นการกระทำที่มีพลัง เพราะมันเป็นการย้ำเตือนตัวเองถึงความตั้งใจและเป้าหมาย อีกวิธีที่ช่วยให้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือการใช้คู่กับการจินตนาการภาพ หรือ Visualization เมื่อคุณพูดข้อความเชิงบวก ให้ลองนึกภาพตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการ เช่นหากคุณต้องการความมั่นใจ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมากและได้รับเสียงปรบมือ หรือหากคุณต้องการความมั่งคั่ง ลองนึกภาพตัวเองมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุข การรวมพลังของคำพูดและภาพจินตนาการ จะช่วยให้ข้อความฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกได้เร็วขึ้น เมื่อคุณใช้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวกอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ความคิดและพฤติกรรมของคุณจะเริ่มปรับให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูด และเมื่อคุณเริ่มลงมือทำในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ โอกาสและความสำเร็จจะค่อยๆเข้ามาในชีวิตของคุณโดยธรรมชาติ ตอนนี้ เราได้เรียนรู้ว่า Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวก ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ หรือแรงบันดาลใจ แต่เป็นเครื่องมือทรงพลัง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางความคิดของเราได้จริง เมื่อเราใช้คำพูดเชิงบวกซ้ำๆ ด้วยความรู้สึกและความเชื่อมั่น จิตใต้สำนึกของเรา จะเริ่มปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูด ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ทัศนคติ และในที่สุด ก็คือผลลัพธ์ในชีวิตของเรา สิ่งสำคัญคือ เราต้องใช้ Affirmation หรือการพูดข้อความเชิงบวก อย่างถูกต้อง ต้องเลือกคำที่เหมาะสม ใช้คำที่เป็นปัจจุบัน และรู้สึกถึงพลังของคำพูดนั้นในทุกครั้งที่พูด เมื่อทำเป็นประจำจนกลายเป็นนิสัย คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป และในที่สุด คุณจะสามารถดึงดูดชีวิตที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริง หากคุณอยากเสริมพลังบวกให้กับตัวเองทุกวัน คุณสามารถติดตามรับฟังคลิปคำพูดเชิงบวกจากช่องของเรา ที่จะช่วยปลูกฝังความคิดแห่งความสำเร็จ และปรับคลื่นพลังงานของคุณ ให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ในตอนถัดไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่า จิตใต้สำนึก มีผลต่อการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างไร และทำไมจิตใต้สำนึกถึงเป็นตัวเร่งพลังของกฎแรงดึงดูด เราจะพาคุณไปเจาะลึกในเรื่องของ Subconscious Reprogramming หรือการรีโปรแกรมจิตใต้สำนึก อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะพาคุณเจาะลึกในเรื่องของการสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า